เมื่อพูดถึงเรื่อง ฝึกหัดจิต ก็ต้องพูดถึงเรื่องอาการของจิต ฝึกหัดจิตก็ต้องพูดถึงเรื่องจิตให้รู้จิตเสียก่อน จึงค่อยฝึกหัดจิตได้ ถ้าไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวจิตก็ฝึกหัดจิตไม่ได้ ฝึกหัดเข้าไปงั้นน่ะ มันก็นำไป ตามเรื่องตามราวของมัน ไม่รู้จักจุดหมายของที่ตั้งของจิต <coughs> เหตุนั้นควรที่จะ ให้จับตัวต้นของจิตได้แค่ก่อน อาการมันหลอกมันหลอน มันโกหกมายา ท่านเรียกหลายอย่างหลายเรื่อง จิตนำ จิตเป็นผู้แปลกเป็นผู้ปรุงผู้แต่ง จิตเป็นคนหลอกคนลวง <coughs> จิตมีมายาสาไถ จิตเป็นมาร จิตเป็นกิเลสหลายเรื่องหลายอย่างท่านพูดถึงเรื่องจิตทางนั้น <coughs> ไม่พูดถึงเรื่องทางชั่ว ในทางดี ในทางที่ดีท่านบอกว่า จิตตัง ดัน สุขาวหัง จิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้ว นำสุขมาให้ จิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วนำความสุขมาให้ นี่ยากคนจะเข้าใจ <coughs> จิตที่ฝึกฝนแล้วนั้น มันอยู่นิ่งสงบ นั่นแหละความสุขมันยิ่งใหญ่ แต่คนไม่ชอบ มันพาวิ่งพาว่อนพาปรุงพาแต่ง พาคิดพานึก ส่งสายด้วยอาการต่างๆนั่นไม่ค่อยชอบ เพราะวิสัยของใจของจิตนั่น มันแต่ไหนแต่ไรมามันไม่อยู่คงที่ ประมาณมันกะลิง เต้นอยู่อย่างนั้นน่ะ กระโดดโลดโผนอย่างนั้น คนเราก็เลยเข้าใจว่า เป็นความสุขความสบาย กระโดดโดดโลดโผนนั้นเข้าใจเป็นความสุขความสบาย <coughs> จิตที่สงบที่อบรมได้แล้วเข้าใจว่าเป็นเครื่องเดือดร้อน คือคุมให้มันอยู่คงที่ มันไม่โดดโลดโผน เห็นว่าเป็นจิตนั้นอยู่ในบังคับ ไม่มีอิสระ ความเข้าใจของคนเป็นอย่างนั้น <coughs> จิตที่ ควบคุมได้แล้วนั้น ท่านบอกนำความสุขมาให้ ให้คิดดูว่า จิตที่ไม่หยุดไม่นิ่งนั่นน่ะ มันเดือดร้อนรุ่นวายไปกระสับกระส่ายไปหาสิ่งที่รักที่ชอบ ที่ยินดีพอใจก็เพลิดเพลินเจริญใจ ไปถึงไปถูกสิ่งที่ ทุกข์ที่โศกที่เศร้าเสียใจ ก็เดือดร้อนวุ่นวายร้องไห้ร้องห่ม มันไม่อยู่นิ่งได้ ถึงว่าจิตที่เป็นกลางและเป็นอุเบกขา ไม่มีเลย ความเฉยคือความอุเบกขาไม่มี ความมันไม่มีนั่นแหละมันจึง เห็นว่าเป็นทุกข์คันเมื่อไม่มีเมื่อมีขึ้นมาแล้วยังเห็นว่าเป็นทุกข์ <coughs> มันเป็นนิสัยของจิต ต้องดิ้นรนอย่างนั้นเคยเข้าใจว่านั้นเป็นความสุขสบาย เราทำอย่างไรจึงจะให้ยินดีพอใจกับความสุขอันนั้น ความสงบก็ยังไม่ได้ ก็ยังเมื่อได้แล้วก็ยังไม่ยินดีซ้ำอีก มันเหลือกำลังที่จะ พิจารณาให้เห็นได้ <coughs> ฝึกหัดจิตตรงนี้แหละ ให้เข้าถึงความสงบแล้วเกิดความยินดีพอใจ อิ่มใจกับนั้น ให้อยู่กับนั้น จึงจะได้ความสุขความสบาย ไม่พอใจก็ไม่ยินดีพอใจก็ไม่เกิดความสุขเหมือนกัน แค่ความสุขไปเอาไหนล่ะคะนี่ ไม่ยินดีพอใจกับความสงบแล้วไปเอาความสุขที่ไหน <coughs> แต่ไหนแต่ใดมา หาความสุขได้ยาก มนุษย์ชาวโลกนี้ตั้งร้อยตั้งพัน ร้อยเป็นร้อยแหละไป หาความสงบสุขไม่ได้ ถึงแม้พวกปฏิบัติก็ลองดูเถอะ จะอยู่ได้สักครู่หนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้นนะ วิ่งว่อนอย่างนั้นน่ะ หาความสงบสุขไม่ได้ จึงว่ามนุษย์ชาวโลกยินดีพอใจในวิสัยของมาร คือความทุกข์นั่นเอง มันหลอกมันลวง หลง ไปตาม วิสัยของมัน <coughs> วิสัยชอบวิสัยรักวิสัยยินดีพอใจ เพลิดเพลินเจริญรุ่งไปกับสิ่งต่างๆ สิ่งทั้งหลายนั้น หาได้เข้าใจว่าเป็นของไม่มีสาระไหม เรายินดีในสิ่งใด เพลิดเพลินรุ่มหลงในสิ่งใด สิ่งนั้นไม่ใช่ ที่จะมั่นคงถาวร มีวันหนึ่งจะต้องชิบหายเสื่อมสูญจาก ความเป็นจริง ยินดีในสิ่งของวัตถุต่างๆ ในเงินทองเข้าของสมบัติเรายินดีพอใจ ชอบใจ สิ่งนั้น หาได้รู้จักว่ามันจะพลัดพรากจากเราไหมเข้าใจว่าเป็นของตนของตัวจริงๆจัง คืออัตตาคือตนตัว ยึดมั่นถือมั่นเวลามัน เสื่อมสูญไป เกิดเศร้าโศกเสียใจเดือดร้อน นั่นมันความสุขที่ไหนนั่น สิ่งที่รักที่ ถ้าหากเราพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ท่านก็บอกไว้แล้วว่าพลัดพรากจากของรักชอบใจเป็นธรรมดา แต่หากมันเห็นไม่เห็นเป็นธรรมดาสิ มันเห็นเป็นของตนของตัวจริงๆจัง แท้ที่จริงมันธรรมดามันต้องเป็นอยู่อย่างนั้น เราเข้าไปสวมไป รักไปกอดเราเฉยๆนี่ เอามาเป็นของตนของตัวเฉยๆนี่ สิ่งนั้นจะต้องพลัดพรากจากไปเป็นธรรมดา ปิยโตยายเตโสโก รักในสิ่งใดชอบในสิ่งใด ความโศกเกิดจากสิ่งนั้นแหละ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องบุตรหลานของเรา เป็นของเราเราถือเป็นของเราพลัดพรากจากไป มีความทุกข์โศก แสนที่จะทุกข์โศกคันหากเป็นคนอื่นคนไกล ที่ไม่ใช่ญาติของเรา ก็เฉยเฉย มันนั่นแหละปิยโตยายเตโสโก ปิยโตยายเตพยัง ภัยเกิดจากของรัก ความโศกเกิดจากของรัก ภัยเกิดจากของรัก ภัยอันตรายต่างๆที่มาถึงลูกของเราหลานของเราพ่อแม่พี่น้องของเรา เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะถือว่าเป็นของเรา ถ้าภัยถึงคนอื่น เฉยเรา ไม่เห็นคือเดือดร้อนวุ่นวายอะไร ปิยโตวิปมุตตสะนัตถิโสโกพุทโธพยังเรา ไม่เกิดความรักก็ไม่มีภัย ไม่มีความสุข อันนี้แหละจิตมันหลอกลวง ของเขากับของเราก็เหมือนกัน เกิดมาในโลกนี้เหมือนกัน ธาตุสี่น้ำเหมือนกัน ธาตุสี่น้ำไฟลมเหมือนกันทุกตัวสัตว์ ที่เราไปสมมติว่าเราว่าเขาแล้วนะ มันยังค่อยทุกข์มันค่อยเป็นโศก มันค่อยเดือดร้อน นั่นน่ะมันหลอก สมมติว่าเราว่าเขามันหลอกสมมติว่าตนว่าตัวนั้นมันหลอก แท้ที่จริงมันไม่ใช่ของใครของเกิดดับเกิดดับอย่างนั้น จึงควรพิจารณาอยู่เสมอเสมอ ว่าของอันนี้เป็นเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นตลอดเวลา อย่าให้เข้าไปยึดไปติดได้ ถ้าหากเข้าไปยึดไปติดก็ ต้องบอกมันด้วย นั่นมันหลอกลวงเราแล้วนะ จิตมันหลอกลวงเราแล้ว มันเราลวงให้เราหลงให้มัวเมาแต่ พระพุทธเจ้าท่านสอนพวกเราสอนนักสอนหนา วัวพวกเราจะไปหลงตามมัน ตามเลขกลมายาของมัน สอนเท่าใดก็ยังไปติดกับเลขกลของมันมายาของมันอยู่นั่นแหละ นี่เลยจึงว่ามันยากยากตรงนี้แหละ ยากที่จะละจะถอนตรงนี้ไม่ต้องละตรงอื่นไม่ต้องถอนตรงอื่นหรอก จะอยู่ใกล้ชิดกันก็ตามและอยู่ไกลแสนไกลก็ช่างเถอะ ถ้าหากละตรงนั้นแล้วอยู่ใกล้ชิดก็เหมือนกับอยู่ไกล อยู่ไกลก็ยิ่งแสนไกลไป ห่างเหินจากเรา ตั้งร้อยโยชน์พันโยชน์ อย่าไปคิดถึงเรื่องอื่นเฉพาะตัวของเราก็แล้วกันเอาตัวของเรานี่ซะก่อน เรารัก เราชอบเรายินดีพอใจ แขนขาอวัยวะทุกชิ้นส่วน เธอเป็นของตัว เจ็บหูเจ็บตาเจ็บ แข้งเจ็บขา เจ็บเอวก็เข้าใจว่าเป็นของเรา ใช่ได้จริงจิตมันหลอก มันเกิดขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว มันทั้งเป็นอยู่อย่างนั้นสิ่งที่กระทบกระเทือน มันก็กระทบกระเทือนเดือดร้อนอยู่อย่างนั้น ตามเรื่องของจิต หรือตามเรื่องของกายจิตไม่ได้เกี่ยวจิตไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็หมดเรื่องกันไป ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู จิตเราทำความสงบเต็มที่แล้วนะ ของนั้นหายหมดไม่มีอะไรแล้ว พิจารณาเฉพาะนี้ซะก่อน เห็นเฉพาะนี้จริงจังลงไปซะก่อน แล้วยังเข้าไปพิจารณาสิ่งอื่นต่อไป จึงว่าตัวของเรานั่นนะ เป็นบทบาทที่ตั้ง ของธรรมทั้งหลาย พิจารณาได้ก็เอาพิจารณาไปเถอะ ตัวของเรา ถ้าพิจารณาตัวของเราแล้ว ไม่ชัดเจนในตัวของเราแล้วไม่ปล่อยวางในตัวของเราแล้วสิ่งอื่นไม่ต้องพูดหรอก มันต้องเกี่ยวข้องทั้งเรื่องอื่นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ว่าธรรมมีอยู่ในที่นี้ เห็นที่นี่เป็นธรรม ที่อื่นมันก็เป็นธรรมหมด ของอื่นก็เป็นธรรมหมด ธรรมคืออะไรก็ธาตุสี่น้ำไฟลม เรียกว่าธรรมธาตุ พิจารณาเป็นธรรมธาตุ ความเกิดความดับเป็นธรรมธาตุนั่นเอง พิจารณานี้เป็นธรรมธาตุแล้วสิ่งอื่นนอกจากกายของเราก็เป็นธรรมธาตุทั้งหมด จะพิจารณาอย่างไรอย่างไรมันจะเป็นธรรมธาตุ เอาตรงนั้นเนี่ยให้มันชัดเจนตรงนั้นเนี่ย แท้ที่จริงมันเป็นธรรมธาตุอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นเป็นธรรมธาตุนั่นสิ มันสำคัญอยู่ตรงนั้นเลย เราเกิดขึ้นมาได้เรียกว่าเอาธาตุสี่ที่น้ำไฟลมมาเกิด นั่นแหละธรรมธาตุ มันเป็นแข้งขาอวัยวะทุกชิ้นส่วน นั่นก็เป็นธรรมธาตุทั้งหมด แต่เราไม่เห็นเป็นธรรมธาตุเห็นว่าเป็นตนเป็นตัวเห็นเป็นเราเป็นเขาขึ้นมา มันจึงไม่ลงเป็นธรรม มันเป็นโลกไปเสีย สมมุติบัญญัติไปเสีย สมมติว่าตนว่าตัวสมมติว่าแข้งว่าขาอวัยวะทุกชิ้นส่วนสมมติว่า ไม่เป็นสมมติไปเสีย ถ้าพิจารณาลงถึงธรรมธาตุแล้ว ไม่มีหรอกของพระนั้น ของมันเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ มันก็ดับลงไปของเก่าเกิดขึ้นมาก็ดับของเก่า เรื่องธรรมธาตุนั่นเป็นอย่างนั้น เราไปสวมเข้า เอาจิตวิญญาณนี่เข้าไปสวมเขานั้นไปถือเอาเฉยๆนี่นะ นั่นอย่างว่ามันหนาแน่นยิ่งกว่าหนา ยิ่งกว่าภูเขา มันบังอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่เห็นชัดตามเป็นจริงของมันตรงนั้น ถ้าหากว่าเห็นชัดตามเป็นจริงของมันแล้วของนั้นไม่มีหรอก สมมติบัญญัติเฉยๆนี่นะ ว่าตนว่าตัวว่าเราเขาสมมติทั้งนั้น ถ้าเมื่อเห็นสมมติ แล้วเราไม่ยึดถือก็เป็นวิมุตติเท่านั้นเอง เอาละเทศเท่านั้นเนี่ย ตั้งสมาธิ ให้แน่วแน่ลงเป็นกลางซะก่อน ความเป็นกลางนั่นน่ะมันสามารถจะเอ็นเอียงไปข้าง หน้าข้างหลังได้ ไปอดีตอนาคตได้ทั้งนั้นน่ะ เมื่อตั้งตัวเป็นกลางลงไปเมื่อไหร่แล้วนั้น จะเห็นตัวอดีตอนาคต พร้อมกับปัจจุบันด้วย เราตั้งจิตกำหนดที่แรกให้เป็นกลาง ให้ถือเอาตรงกลางนั้นซะก่อนเป็นอารมณ์ เมื่อมันไม่อยู่ก็ให้นึก เอาคำบริกรรมเป็นผูกมัดไว้ นึกพุทโธหรืออานาปานสติเอาตรงกลางๆนั้นแล้วให้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่มัน วอกแวกไปที่ไหน ถ้ามันออกไปมันไปข้างหน้าข้างหลังมันไป อดีตอนาคต ก็รู้ตัวอยู่เสมอ ว่านั่นมันเป็นจิตมันไม่ใช่ใจ ใจมันต้องกลางสิมันจึงค่อยเป็นใจ ตัวนี้เป็นตัวเดิม ตัวจิตนั้นเป็นตัว จรไปต่างหาก นั่นมันไม่ใช่ของเดิมมัน พิจารณาจะต้องให้เข้าหาของเดิม จึงจะรู้เรื่องของจิต ถ้าไม่รู้จักตัวเดิมก็ไม่รู้จักเรื่องจิตถือจิตนั้นเป็นตัวเดิม ใช้ไม่ได้ คือตัวเดิมมันไม่คิดตัวเดิมมันไม่คิดไม่นึก มีความรู้สึกอยู่เฉยๆ ตัวจิตคิดนึกส่งสายไปมาแรงต่างนะมันเป็นตัวจิต ส่งมันไม่ใช่ส่งเฉย มันส่งไปปรุงไปแต่งเสียด้วย มันเลยจะเลยเปิดเปิงไปใหญ่โต เมื่อเข้าถึงตัวใจ มันก็หมดเรื่อง อันนั้นยังว่า ถ้าหากไม่เข้าถึงความสงบ คือตัวกลางเมื่อใดแล้ว จิตจะไม่มีการนิ่งเลย ถ้าเข้าถึงตัวกลางแล้วจะนิ่งอยู่เฉย แต่ว่ามันไม่คิดปรุงแต่ง รู้ตัวเฉยๆรู้ว่านิ่ง เพียงแต่ว่านิ่งเฉยๆ การที่จะให้เข้าถึงตรงนั้น มันต้องมีปัญญาฉลาดเฉียบแหลมคิดนึก สิ่งที่ปรุงแต่งนั่นแหละให้รู้ตัว ปรุงแต่งไปจน รู้เท่ารู้เรื่องมันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันจะเข้ามันหมด ที่ไปแล้วมันจะรวมเข้ามาเป็นใจของเก่า ตัวใจตัวนั้นจึงว่าเป็นของจริงของเดิมแท้ เราจะไปเกิดที่ไหนก็เอาตัวใจนั้นไปเกิด จะไปเกิดภพชาติใดก็เอาตัวใจนั้นมาเกิดอยู่ในโลกนี้ก็ ตัวใจเนี่ยไปออกไปจากใจนะไปวุ่นวี่วุ่นวายสารพัดทุกอย่างเป็นทุกข์เป็นโศกเดือดร้อนโดยประการต่างๆก็ตัวใจตัวนั้นนะ จึงรักษาใจนั้นให้สงบอยู่นิ่ง เข้าถึงใจกลาง จึงจะรู้เรื่อง ของจิต เอาเท่านี้ละไม่ต้องเอามาก